เจอแบบนี้ใครจะอยากมาเที่ยวลาว หนุ่มไทยมาเที่ยว สปป.ลาว โดนคนลาวขู่ทำร้าย แบบนี้การท่องเที่ยวในประเทศลาวจะไปรอดหรอ สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ พบพ้อกับบ่าวนุคือเก่าพี่น้องเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็อ่าหลังจากที่ว่ามีคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะ บ่าวนุได้ไปเห็นคลิปของพี่คนไทยท่านหนึ่งที่ว่าลาวมาเที่ยวครับพี่น้อง มาเที่ยวประเทศลาวเนาะ ถือว่าต่างๆนานาเนาะครับเนาะ ได้มาเที่ยวได้มาชม ถือว่าพี่คนนี้ลาวก็เป็นคนเชื้อสายม้งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวได้มาประมาณว่ามาอยากมาเบิ่งพี่น้อง อยากมาเบิ่งคนม้งว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะ คนม้งอยู่ในประเทศลาวมีการพัฒนาหรือว่าอยากมารื้อฟื้นอดีตเนาะครับเนาะ ต่างๆนานา ซึ่งว่าก็นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวเนาะ ในการที่ว่าลาวมาเที่ยวแล้ว มีคนลาวพี่น้องเนาะ ออกมาขู่หรือว่าออกมาจะทำร้ายร่างกายลาวเนาะครับเนาะ ก็คือแบบมาเที่ยวประเทศลาวแบบเจอหน้าเมื่อไหร่ ประมาณมาเจอเมื่อไหร่ทำร้ายเมื่อนั้นนะพี่น้อง ประมาณนี้นะ มันก็ถือว่าปีท่องเที่ยวแล้วครับเนาะ ซึ่งว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าเป็นหยังคนลาวเฮายังมีนิสัยแบบเดิมเนาะครับเนาะ ซึ่งว่ามันก็เฮ็ดให้ภาพพจน์พี่น้อง การท่องเที่ยวในลาวมันก็แบบบอกเลยว่าบ่อยากโอเคเนาะครับเนาะ ในการที่ว่าก็คือนะบ่าวนุไปเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มันก็ยังแบบบ่ค่อยหลายหั้นนะ ซึ่งว่าถ้าว่าคนลาวเฮายังคิดแบบนี้ครับ ถ้าว่าคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ ยังคิดกับนักท่องเที่ยวประมาณนี้นะ ก็บ่ไหวคือกันนะครับเนาะ ในการที่ว่าปีท่องเที่ยวเฮาแบบเฮาจะเฮ็ดได้จั่งใดครับ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเฮา มาเที่ยวแล้วยังแบบมาขู่มาหยังเขาเจ้า มันก็แบบนี้ไผสิไผสิอยากไปพี่น้องเนาะ ใครจะอยากมาเที่ยวประเทศลาวเนาะ ถ้าว่ายังขู่หรือว่ายังทำ อยากคิดแบบเออประมาณมาเห็นนักท่องเที่ยวเป็นเหมือนอ่าศัตรูเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบบ่ไหวเลยแบบนี้ ก็คือล่าสุดเนาะครับเนาะ อ่าปากเซล่ะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลย เพื่อว่าดึงนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะ ดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศลาว หรือว่าดึงให้คนสนใจเนาะ การท่องเที่ยวลาวเปิดอย่างคึกคัก แล้วก็มีนักฮ้องของประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง มาซอยเปิดงาน หรือว่ามาซอยสร้างสีสันให้บ้านเฮาหลายขึ้นพี่น้อง ให้มันแบบน่าเที่ยวน่าชม ก็คือมาเบิ่งคลิปของพี่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ว่ามีความรู้สึกจั่งใดหลังจากที่ว่าอ่ามาเที่ยวแล้วพี่น้อง หรือว่ามาเยี่ยมยามประเทศลาว แล้วก็มีคนลาวเฮาขู่ทำร้ายร่างกายลาว โอ้โห แบบบอกเลยแบบแบบนี้ก็บ่ไหวคือกันนะพี่น้อง ในการที่ว่าเฮาไปเที่ยวประเทศหนึ่งยังแบบยังมาเจออิหยังแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ มันก็บ่สบายใจ บ่ต่างหยังกับบ่าวนุพี่น้อง ไปเที่ยวไปชมบ้านอื่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าอ่าเจ้าของประเทศหรือว่าเจ้าของอ่าบ้านเนาะครับเนาะ บ่รับแขกหรือว่าบ่เป็นมิตรต่อแขกบ้านแขกเรือน อันนี้ก็บ่สบายใจพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าเฮาเป็นคนท่องเที่ยวไปประเทศอ่าไปท่องเที่ยวประเทศรายหนึ่ง เฮาก็อยากได้ความสบายใจพี่น้อง อยากได้เป็นมิตรเนาะครับเนาะ ถ้าว่าเจอแบบนี้ก็บ่โอเคครับพี่น้อง มาเบิ่งคลิปของเราก่อนเนาะครับเนาะ เดือดอย่างหนักเลยเนาะ แต่ว่าพี่ชายคนนี้แบบบอกได้ว่าเดือดมาก มาเบิ่งชมคลิปกันก่อนพี่น้อง ว่าอ่าพี่คนนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นมีความรู้สึกอย่างไรครับ มาเบิ่งชมนำกันเลยครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ตอบคอมเมนต์ ไอ้ลาวคอมมิวนิสต์คนนี้หน่อยนะครับ มันบอกว่านะฮะนะบักนี่ล่ะนะรายงานสันติบาลเก็บมันแน่ มันมาถ่ายคลิปวิจารณ์ลาว ทุกคลิปปะเตอมึงได้ฟังกูทุกคลิปแล้วเหรอมึงได้ดูกูทุกคลิปแล้วเหรอกูอยากจะบอกอะไรมึงนะ ถ้ามึงคิดว่าประเทศมึงอยากจะเป็นประเทศการท่องเที่ยวอะนะฮะตามที่กูก็เคยได้ข่าวมาว่าเออจะโปรโมทให้เป็นประเทศการท่องเที่ยว คนจีนเข้ามาเยอะนะครับคนไทยก็เข้าไปเยอะ พวกมึงเนี่ยนะนะพวกมึงคือคือหมายถึงว่าไอ้พวกที่มาคอมเมนต์กูเนี่ยนะมึงก็ต้องหัดฟังนะครับ ข้อติเตียนจากนักท่องเที่ยวด้วย กูไปประเทศมึงบ่อย กูเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กูก็ถือว่ากูเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะเวลากูไปเจออะไรที่ไม่ดีนะฮะสิ่งไหนที่ไม่ดีนะฮะกูก็ถ่ายคลิปมาลงกูก็มาพูดนะครับ อะไรที่ดีๆ สถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนที่ดีๆ ที่มันสวยงามที่มันเปลี่ยนไปนะฮะมันดีขึ้นกูก็ชม แต่พวกมึงเนี่ยนะไม่เคยชมกูหรอก ไม่เคยคอมเมนต์มาชมกูหรอก ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อเอ่อคลิปดีๆแบบเนี้ยนะแต่คลิปไหนที่พอมีดราม่านิดนึงล่ะอ้าวเข้ามาแล้วนะฮะกูยังไม่ได้จุดธูปเลย และพวกมึงส่วนมากเนี่ยนะพวกลาวแดงพวกนี้นะพวกมึงก็มาจากคลิปที่กูโพสต์ลงเกี่ยวกับนายพลวังเปาทั้งนั้น <coughs> เห็นกับคนที่เขาโพสต์รูปหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับนายพลวังเปาไม่ได้นะเหมือนจะเป็นจะตาย สงครามจบไปแล้ว สี่สิบแปด ปี สี่สิบเก้า ปีนะพวกมึงก็ยังแค้นฝังใจนะเนาะดังนั้นเห็นใครที่โพสต์เรื่องพวกนี้ไม่ได้ ก็ไปบอกเขาว่าไอ้พวกขายชาตินะครับนะอย่างที่กูบอกเคยบอกไปนะกูก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ว่านะใครขายชาติกันแน่วะถ้าวันนี้นะฮะฝ่ายที่ชนะคือฝ่ายนายพลวังเปาเนี่ยนะกูว่าเขาไม่น่าจะขายชาตินะเขาคงไม่เอาสัมปทานนะครับ ให้กับเอ่อต่างชาติมาทำเยอะแยะขนาดนี้นะกูจะบอกให้นะพอใครไม่เห็นด้วยใครคิดต่างใครไม่ชมเชยนะใครไม่ชอบระบอบคอมมิวนิสต์พวกมึงก็ว่าพวกขายชาตินะครับนี่ขนาดกูเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศพวกมึงเลยนะนะกูเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่กูเข้าไปเที่ยวนะและกูก็ไม่ได้พูดถึงระบอบการปกครองของพวกมึงอะไรเลยนะนะถ้าไปเทียบกูนะให้กับคนลาวลาวนอกที่เขาลี้ภัยไปทางการเมืองหรืออะไรแล้วแต่นะครับที่เขาพูดถึงเรื่องระบอบคอมมิวนิสต์ในประเทศเนี่ยนะฮะกูนี่ยังไม่ได้คิดเศษเสี้ยวของคนเหล่านั้นเลยนะกูไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่องระบอบการปกครองกูไม่ออกมาพูดอยู่แล้วแหละนะไม่จำเป็นจริงกูไม่อยากพูดหรอกนะแต่เวลากูเจอคอมเมนต์พวกมึงอย่างเงี้ยกูก็อยากจะพูดเหมือนกันแต่กูก็คิดว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบอบการปกครองประเทศกูอะนะพวกมึงเนี่ยนะลาวแดงอย่างมึงอย่างไอ้เขาเจ้าของคอมเมนต์เนี่ย มึงหัดฟังนะฮะความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง นะโอเคไหม คนไทยเองทุกคนเขาก็ไม่ใช่ว่าที่เขาไปเที่ยวประเทศมึงเนี่ย นะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเขาจะชอบประเทศมึงทั้งหมดหรอกนะ นะบางคนไปแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะ นะแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไปแล้ว เขาจะไม่ไปอีกแล้วประเทศมึงนะ กูเนี่ยไปประเทศมึงไม่รู้กี่สิบรอบ นะฮะ เสียค่าเหยียบแผ่นดิน ให้กับประเทศมึงไม่รู้กี่สิบรอบกูก็ยังอยากจะไป เวลากูลงคลิปนะฮะในช่องเนี่ยนะก็มีคนไทยมากมายนะครับ ถ้ามึงอยากรู้เนี่ยมึงไปอ่านคอมเมนต์เขาเลย เขาไม่เห็นด้วยกับที่ที่กูไปอย่างนี้เลยไงด่ากูอีกต่างหาก นะแต่เออกูถือว่าไม่เป็นไร กูจะบอกอะไรให้พวกคอมมิวนิสต์นะฮะแดงนะฮะอย่างพวกมึงนะ นะอย่างเจ้าของคอมเมนต์นี้ด้วยนะ ถ้าประเทศลาว ไม่มีคนม้ง นะ ไม่มีคนม้ง กูก็ไม่คิดอยากจะไปเหยียบหรอก นะ แต่ที่กูอยากไปเพราะว่ายังมีคนม้ง เป้าหมายกูคืออยากจะไปนะฮะดู วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนม้งนะแล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี่คือเป้าหมายที่กูอยากจะไป นะ ถามว่ากูอยากจะไปเที่ยวห้างไหม ประเทศไทยเยอะแยะห้างสวยๆหรูๆเยอะแยะ นะ การคมนาคมสะดวกสบายไม่ว่าจะหนองคายอุดรขอนแก่นนะฮะไปถึงกรุงเทพ กรุงเทพกูก็เคยอยู่มาแล้วสิบปีเข้าใจปะ กูเจอความศรีวิไล ความเจริญมาก นะครับ แล้วทำไมกูต้องไปแคร์ ว่าทำไมกูต้องไป แต่ที่กูไปเพราะว่ามีคนม้งอยู่ นะ แล้วก็กูก็ เอ่ออยากจะไปหาไปเยี่ยมนะฮะเรื่องไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับคนม้งเป็นหลัก นะครับ แต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยกูยังไม่มีโอกาสไง คนลาว ที่มาได้ผัวได้ลูก นะครับได้เมียอยู่ไทยเนี่ยนะ อยู่กับหมู่บ้านกูเนี่ยก็หลายคนนะ เขาก็ไม่มีนิสัยแย่ๆอย่างพวกมึง นะอย่างไอ้ลาวที่มาคอมเมนต์กูเนี่ยและอีกหลายๆคน
อ่าโอเคครับพี่น้องเนาะคือว่าในเบื้องในส้มอ่าคลิปของคุณพี่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเราได้เมาไปนะต่างๆนานาซึ่งมามันก็ เป็นเรื่องคับแค้นใจเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าไปเที่ยวแล้วยังมีคนมา ประมาณมามาเบามาจาแบบนี้นะพี่น้องมาไปอ่าประจานประเทศเพิ่นเนาะก็คือประเทศลาวเลยแต่ว่าไปประจานประเทศลาวมาเที่ยวมาชมบรรยากาศต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเรากับ อ่าหลงรักพี่น้องเนาะเพราะว่าเราไปเราก็อยากรื้อฟื้นพี่น้อง เป็นคนหนึ่งเนาะที่ว่าเราว่าอยากไปรื้อฟื้นอดีตเนาะก็คือเป็นชาวเผ่าม้งเนาะเราอยากไปเที่ยวชมบรรยากาศของคนม้งต่างๆนานาเนาะครับเนาะอยากเห็นแบบ ว่าเป็นจังไดแน่ครับเนาะก็คือเป็นแบบนี้แหละบ่าวนุเชื่อว่ามันกะ ถ้าว่าคนลาวยังคิดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะยังคิดว่าคนไทยไปเที่ยวประเทศลาวเนาะไปประจานประเทศลาวเนาะครับเนาะบอกเลยว่า ถ้าว่าคิดแบบนี้นี่บ่มีนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเลยพี่น้องแต่ว่าคิดยังคิดแบบนี้กับคนไทยเนาะเพราะว่าการที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาก็คือว่าเพิ่นใช้รายจ่ายพี่น้องบ่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่ค่าจำบัตรค่านู่นนี่นั่นเนาะอันนี้คือประเทศหลายหลายผลประโยชน์พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นมาเที่ยวประเทศเฮาเนาะหลายๆเฮาก็จะได้ค่าอ่าจ้ำบัตรหรือว่าค่าที่ว่าเงินตราต่างประเทศมาเข้าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังการที่เฮาเปิดรับนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องหรือว่าคนลาวเนาะจำพวกนี้ที่ว่ามีอคติเนาะครับเนาะออกมาเว้าในเชิงลบแบบนี้เนาะเฮ็ดให้ อันนั้นนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก็คือคนไทยหรือว่าหลายๆคนเนาะที่ว่ามาเที่ยวแล้วตัวอย่างมาเห็นคลิปของอ้ายเพิ่นเนาะถึงว่าเพิ่นได้เว้าไปก็คือแบบนี้แหละครับ ถ้าว่าเจอแบบนี้เนาะครับเนาะใครที่อยากมาเที่ยวบ้านเฮาพี่น้องมาแล้วไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวเนาะมาแล้วยัง ย่านโดนลามากเนาะพี่น้องบ่ต่างหยังกับอ่าเบียงจันทน์ก็แค่ปากซอยพี่น้องมาแล้วแค่เว้าคำนี้เนาะพี่น้องเนาะแค่คำแบบเป็นคำที่ว่าเป็นมุกหรือว่าเป็นเป็นคำคมเฉยๆนะพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังคือเว้าแบบนี้เป็นหยังคนลาวคือแบบโอ้โหตอนนั้นเนาะพี่น้องทัวร์ลงหนักเลยแตกต่างจากคนจีนพี่น้องมาแล้วมาขี้ใส่ประตูใส่อันนี้แบบคนลาวยังแบบบอกบางคนยังว่าโอ้โหน่าเห็นใจเขาอยู่เพราะว่าบางครั้งห้องน้ำมันอยู่ไกล อันนี้นะพี่น้องเนาะคิดเบิ้งนะครับว่าเป็นหยังคนลาวคือแบบ คิดในสองมุมเนาะกับคนไทยนี่อิหยังคือแบบ เล็กๆน้อยๆก็จับมาเป็นประเด็นใหญ่ๆพี่น้องเนาะแต่ว่ากับคนจีนเขาอุตส่าห์มาแล้วมาขี้ใส่อ่าประตูใส่เป็นสถานที่แบบ ศูนย์รวมใจของคนลาวแต่ว่าประเด็นดราม่ายังแบบ คนลาวยังแบบยังไปเข้าข้างคนจีนมา เขาอาจจะอ่าปวดหนักนู่นนี่นั่นนะพี่น้องหรือว่าประเทศลาวห้องน้ำสาธารณะตรงนั้นไม่มียังแบบเบาแบบนี้สมมติว่าบ่รู้ว่าถ้าว่าเป็นคนไทยไปอึใส่ตรงนั้นพี่น้องเนาะบอกเลยว่าคนลาว ทัวร์ลงคนไทยเต็มแน่นอนพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องเล่าของพี่คนนี้เนาะเราไปเที่ยวหรือว่าไปชมบรรยากาศต่างๆเราเลยถ่าย บ่อนที่ว่าดีเราก็ว่าดีเนาะพี่น้องเนาะบ่อนที่ว่ามันบ่ดีเราก็ว่าอยากให้ปรับปรุงนู่นนี่นั่นเนาะก็คือเป็น ก็คือตามที่เราบอกไปนะพี่น้องว่าการที่ว่าคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าสิ่งใดมัน ขาดตกบกพร่องเนาะก็อยากซอยหรือว่าอยากแนะนำต่างๆนานาตัวอย่างว่าเฮาเป็นคนลาวควรรับฟังบ้างเนาะพี่น้องเนาะควรรับฟังไว้สิว่าอิหยังก็เอะอะอิหยังก็คิดว่าเขาประจานนู่นนี่นั่นเนาะก็แบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เนาะครับเนาะก็สิประมาณนี้เด้อครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะในการ กดไลค์กดติดตามครับพี่น้องเนาะกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอลาตัวไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย